หลีกไปนะครับ แล้วตีหมู่มาเรียบร้อย <laughs> ติดไป 5 ดอกแล้วลดไป 50% ปุ๊บ <laughs> ปึ้มมาไปเลย 50 <laughs> เป็นไง นี่ <laughs> ยังมีโล่ของบอสอยู่นะ แล้วยังไงเราก็สามารถปิดได้เลยนะครับนะโดยการทำ damage นะเห็นปะ มันก็จะ easy อย่างนี้แหละปึ๊บเข้าให้นะครับ โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กับทีมนะผมเฟฟ้านะ ตามด้วยเรามีตัวละครหนึ่งที่แบบโอ้ยมันเกือบจะเป็นช่องโหว่ของบอสอินดูล่าแล้วเว้ยนะครับก็คือตัวเฮลนั่นเองนะซึ่งเฮลเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามี passive ในการที่จะทำให้ศัตรูนะครับที่ตีพวกพ้องนี่หรือว่าตีโดนเฮลเนี่ยติด debuff นะครับผมก็คือ debuff ของเฮลนะครับที่สามารถกัดกร่อนนะครับพลังชีวิต 10% แล้วก็ทำให้โดน damage เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็นะครับนะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปลุยย้ำก่อนนะครับสำหรับเล่นทีมไฟฟ้านะครับต้องมีตัวละครคนหนึ่งนะครับหรือว่าทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยกินหลบหลีกนะครับเพื่อที่จะหลบผลกรรมของบอสอินดูล่านั่นเองนะครับโอเคมาครับผมนะ คือต้องบอกว่า <tsk> มันแบบ เคลียร์ไวมาก phase 1 phase 2 phase 3นี่ก็ <laughs> phase 3นี่ก็ไวอยู่นะครับนะคือต้องประสานงานกับเพื่อนให้ดีนะครับเริ่มต้นมานะครับนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราพยายามที่จะรัด ulti อย่างเดียวพอนะครับไม่ต้องพยายามโจมตีก็ได้เลยนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับอันนี้ก็ทั้งผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับก็จะพยายามนะครับรัด ulti แทนนะครับนะ ตีไป เห็นไหมว่าเราไม่ได้สนใจนะว่า บอสเนี่ยมันจะโดนเลือดเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะทำ damage ใส่บอสเท่าไหร่นะครับไม่สนใจนะสังเกตนะว่าบอสเนี่ยสามารถติด debuff ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> ลองดูนะครับนะพอถึง turn บอสปุ๊บนะครับเรียบร้อยบอสพ่นมาก่อนอันนี้หลบหลีกไปนะครับแล้วตีหมู่มาเรียบร้อย <laughs> ติดไป5ดอกแล้วลดไป 50% ปุ๊บ <laughs> เป็นไง มันลดไป 50% เลยนะ โอ้มันขนาดนั้นเลยนะ แล้วเราก็แบบตีสบายๆแล้วนึกออกไหม ปึ๊บ ปึ๊บอย่างน้อยก็โดนไป 50% แล้ว เรียบร้อยครับแล้วเฮลเนี่ยเวลาฝั่งตรงข้ามนะครับมี debuff เจ้าตัวเฮลเนี่ยเฮลมันก็ตีแรงขึ้นด้วยนะก็ทำให้เราเคลียร์บอสอินดูล่าได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คือเคลียร์ได้แน่ๆอย่างน้อยคือเลือดหายไป 50% แน่ๆนึกออกปะ เป็นไง เรียบร้อย phase 1คือ easy easy นะ สบายมากนะครับแล้ว phase ที่2ก็เหมือนกันนะ phase ที่2นี่คือมีกงมีเกาะนี่คือไม่สนใจ <laughs> phase ที่2นี่คือมีกงมีเกาะนี่คือไม่สนใจนะเราแบบรับเคลียร์จบนะครับเริ่มต้นมานะครับก็แนะนำอย่างหนึ่งคือพยายามรัด ulti นะครับเฟย์หรือว่าตัวอะไรก็ได้นะครับอย่างละ2ตัวละครนะครับผมนะทั้ง2ทีมนะครับเพื่อที่จะจบ phase ที่3ให้ไวยิ่งขึ้นนะครับต้องบอกก่อนนะครับล่วงหน้าเลยว่า phase ที่3เนี่ยบอสติด debuff ไม่ได้นะครับก็ทำให้ไม่เสียดายนิดนึงตรงนั้นแหละครับที่มันติด debuff ไม่ได้นะแต่ก็นะครับแค่2 phase เร็วนี้ก็โอเคแล้วนะ คือ phase 3มันไวได้นะแต่ว่าอาจจะต้องรอเฟย์ ulti เยอะนิดนึงกับ คุยกับเพื่อนให้ดีนะครับลองดูไหม phase 2นะครับเห็นสังเกตไหมว่าบอสยังติด debuff ได้เหมือนเดิมนะ ปึ๊บ แล้วเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเลย ทีนี้พอถึงตาบอสเนี่ยบอสก็จะแบบโอ้ตีมา <laughs> บอสก็จะตีมาเหมือนเดิมนะ นี่ แล้วบอสทุบมา ติด debuff ไปไง แล้วยังไงต่อ ปึ้มหมดไปเลย50 <laughs> เป็นไง นี่ <laughs> ยังมีโล่ของบอสอยู่นะแล้วยังไงเราก็สามารถปิดได้เลยนะครับนะโดยการทำ damage นะเห็นไหม มันก็จะ easy อย่างนี้แหละปึ๊บเข้าให้นะครับ คือเอาง่ายๆคือ phase 1กับ phase 2เนี่ย เราสามารถแบบว่าไม่ต้องสะสมการ์ดมากเลยก็ได้เราสามารถปิดได้อย่างไวนึกออกปะ นั่นแหละครับข้อดีของการเอาเฮลมาเล่นก็คือ phase 1 phase 2เนี่ย 100% นะครับ 100% คือ2 turn นะครับจบ 100% นะครับแต่ phase ที่3เนี่ย ใช้2 turn เหมือนกัน <laughs> จริงๆมัน turn เดียวได้นะแต่ว่าอาจจะต้องกะกับเพื่อนให้ดีนะครับเนาะเดี๋ยวลองดูนะอันนี้ผมก็ใช้ไป2 turn เหมือนกันนะครับก็อันนี้ ulti ของเพื่อนเนี่ยไม่พอนะครับจริงๆถ้าเพื่อนมี ulti ด้วยเนี่ยคิดว่าน่าจะพอนะครับลองดูไหม แต่ว่าเรา spoil ไปแล้วนะว่าไม่พอ <laughs> นะครับลองดูนะ ulti ไป3 ulti เลยนะแล้วก็ทำ damage ไปนะครับอันนี้เสียดายมากเสียดายที่ผมไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่แต่ว่าใช้ไปก็เท่าเดิมอยู่ดีอะเนาะ ลองดูครับผมไหม ปึ๊บ แล้วเฟย์ทำ damage ไปเฟย์เนี่ยผมว่าเฟย์ฟ้าในอนาคตถ้ามัน ulti เยอะขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะทำให้บอสอินดูล่าเคลียร์ได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือในอนาคตเนี่ยจะมีตัวที่ตีได้ดีกว่ามันหรือเปล่า <laughs> ถ้าท่านมีตัวที่ดีที่แบบตีได้ดีกว่ามันเนี่ยคือจบเลยนะ จบเลยนะเนี่ย ครับผมนะ อันนี้ก็จบไปนะสำหรับ turn แรกนะครับ ก็ใช้ประมาณ2 turn โอ้นิดเดียวเองนึกออกไหม มันหน่อยเดียว <laughs> มันแบบหน่อยเดียวหน่อยเดียวเองนะหน่อยเดียวเองนะเสียดายนะครับ อันนี้เสียดายมากนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้2 turn ไปนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ อ๋อโอเคปึ๊บเข้าไปสังเกตนะว่าบอสเนี่ยไม่ติด debuff แล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือบอสไม่ติด debuff แล้วเนาะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับนะคือถ้าติด debuff ไปเนี่ยเฮลจะกลายเป็นระดับแบบ Triple S สำหรับการตีบอสอินดูล่านึกออกปะ นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเราก็ปิด damage ไปนะธรรมดาไป อันตรง ulti แล้วก็ตีจบๆไป ปึ๊บนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับบอสอิดูล่านะครับในการใช้เฮลนะครับตีเนาะก็ลองไปเล่นดูได้นะครับสำหรับคนที่เปิดเฟมาเนาะก็ผมก็ถือว่าเป็นการลด damage ที่แบบ โคตรโหดอยู่เหมือนกันนะนะเป็นการลด damage ที่โคตรโหดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคคลิปก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับที่ดูถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะคอมเมนต์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรับชมคลิปให้สนุกแล้วก็เล่นเกมให้สนุกครับผมเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ